อันนี้น้องตะนอยกับน้องเฟรมจะมาให้ความรู้ข้อสาม เก้าหมื่นเจ็ดร้อยสี่ กับ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เดี๋ยวเราจะดูเพื่อนเฉลยไปพร้อมกันอ่า อ่า เออดูดู ตอนนี้ตะนอยตะนอยเขียนตั้งเอามือ เก้าหมื่นเจ็ดร้อยสี่ นะครับตั้งไว้ก่อน แล้วทำยังไงต่อคะ ตะนอยทำไงต่อ <coughs> ฮะ แล้วทำไงต่อ ตะนอยบอกว่าเอาอะไรอะไรใส่นะคะ อะไรคะ เออเอาสามหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสองอ่า อ้าว ได้เลยเดี๋ยวรอก่อนรอรอข้อนี้เฉลยก่อน อ้าว ต่อไปต่อไปเอาดูซิว่าเพื่อนทำถูกไหม เอาสี่ลบสองเหลืออะไร เอาต้องทำยังไงครับใส่สองให้ตรงกับหลักหน่วยเอาต่อไปครับทำยังไงต่อ ศูนย์ลบเจ็ดได้ไหมลูก ตาน้อยต้องทำยังไง ไปยืมเจ็ดมาใช่ไหมอ่ะเอายืมเจ็ดมาเจ็ดโดนยืมไปหนึ่งแล้วเหลือหกถูกไหมครับ เพื่อนทำถูกไหมเนี่ย โอ้โห แสดงว่าข้อนี้ต้องถูกทุกคนแน่เลย เอาสิบลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่คะ เอาสาม สามเอาต่อไป ทำต่อเลยทำต่อเลย หก หกลบหกเหลือ เอาเหลือศูนย์เพื่อนบอกเหลือศูนย์แล้ว เอาต่อไป ศูนย์ศูนย์ลบเก้าไม่ได้ใช่ไหมคะ เราไปยืมมาใช่ไหมลูกอ่ะเป็นเท่าไหร่เอาเร็ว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  อ้าวสิบลบเก้าเหลือหนึ่ง ตอบ ตอบตอบเป็นเลขไทยด้วย ตอบเป็นเลขไทยด้วย ห้าหมื่นหนึ่งพัน สามสิบสองอ้าว อ้าวนั่งลง
เลขต่อไป
ทีนี้นักเรียน นักเรียนดู นักเรียนดูของตัวเองครับว่าใครตอบไม่ตรงกับเพื่อนยกมือครับ ใครนะครับ อ้าวใครตรงยกมือ เยี่ยมมากใครไม่ตรงยกมือ ปาล์มตรงไหมครับ ตรงจริงอ่ะ เว้ย พูด พูดไม่พอพูดไม่พอ อ่ะปรบมือกับตัวเองครับ